สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับช่อง Qualifying Number two อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาเล่นกันใน Time Trial Mode นะครับ ได้มอเตอร์ไซค์คันใหม่มาด้วย ZX10R นะครับ ลองเล่นตัวพันดูหน่อยจะไปกันที่สนาม Monza นะครับ ดู ranking หน่อยว่าเขาทำเวลากันได้เท่าไหร่ เราจะทำตามใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ <laughs> สองนาทีกว่าผมอะแน่ๆ โอ้โห หนึ่งนาทีสี่สิบเอ็ดขี่ไงวะนะ เดี๋ยวขอ set up ก่อนนะ เพราะว่ายังไม่เคยขี่ เซตยางก่อน มีเดียม กะเอาฮะ ไป ท่อไอเสียเปลี่ยนแล้วนะ อาคาโพวิช ยังไง ไป โอ้โห <laughs> เฮ้ย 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 <laughs> เป็น เรียบร้อย โอ้โค้งแรก ยากกว่า เบา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ต้องเบากว่านี้ เวลา เวลาเอียงโค้งอยู่แล้วเราไปกดคันเร่งเพิ่มอ่ะ มัน มันเด้งเลย มันจะดีดเลย <laughs> ต้องระวังนิดนึง เฮ้ย เบา ข้างหน้าหักศอก ผมจำได้ เบา เบา โห ยากอ่ะ เรียบร้อย อืม เอาไหม โอ้ เบาๆแล้วรอบนี้ อืม เนียน อืม เนียน อืม อืม <laughs> ไม่มีใครตามมาแล้ว <laughs> ทางตรง ต้องยืดตัวออกแล้วก็แบบกดเบรกแล้วก็เชนเกียร์ ไม่งั้นไม่อยู่อะ แหกตลอด ไปได้แล้วครับ รอบนี้อ่ะ <laughs> กว่าจะผ่านได้แต่ละโค้ง อืม safe safe อืม อืม อ่า โค้งหน้าอีก เบา อืม อย่างเนียน เฮ้ย อืม อืม <laughs> ค่อยไป ไม่รีบ เท่าไหร่ละ หนึ่งนาที อีกสี่สิบวิอ่ะ ทันไหมล่ะ <laughs> ไม่ทัน เอา เอา เฮ้ย อืม โอ้ ทางตรง แรงทางตรง ลงทางโค้ง ทางตรงนี่ซัดหมด อืม โอ้โห เร็วจริง โอ้ มันรู้สึกเร็วจริงอ่ะ อืม <laughs> นี่บอกแล้ว กลัวลงทางโค้ง เฮ้ย ยางมันสีน้ำเงินแล้วเว้ย คือ อืม แรงทางตรง หมอบ เอา ยก ยก อืม เอ้ย เป็นไงล่ะ อืม เป็นไงล่ะ อืม ได้สักรอบไหม อืม เฮ้ย นกบิน เอ้ย รอดแล้ว รอบนี้ ได้ ไม่มีใครตามมา จะดูทำไม อ้าว เฮ้ย มา เจอกันหน่อย ไอ้หนู <laughs> แข่งกับตัวเอง ดูลายมัน เดี๋ยวค่อยตบมัน ไปต่อ โอ้หนีไปนู่นแล้วเว้ย รอด้วย อืม แซงมัน <laughs> ไม่ไหววะ <laughs> เอ้ย ไม่มาเร็วจังวะ อืม เอ้ย เป็นไง เอ้ย เดี๋ยวมาแซงแน่เลยแบบนี้ เงียบ อืม เข้ายาก อืม เข้ายากหมากแพง ไม่ใช่ อืม อืม ผิดลาย โอ้ กระตุกเว้ย อืม ฮะ นู่น นี่ เฮ้ย เป็นไรวะเนี่ย งง ฮะ หนึ่งจุดหกวิ นำ โค้งนี้ อืม เบาๆ อืม เนียน โอ้ย อืม ไป แรงทางตรงลงทางโค้ง อืม สามวิ <laughs> เริ่มเนียนละ เริ่มเนียน นี่ต้องประมาณนี้ ใช้ความเร็ว อย่ากดเยอะด้วย กดคันเร่งเยอะแล้ว กลิ้ง โอ้ย สี่วิ เบา เดี๋ยวแหกโค้ง เออ เสียงแบบนี้คือกดเบรกหลังนะครับ มันจะดังอื้อเหมือนตัดกำลังไปที่เครื่องเอามาเลย เบา มัน <laughs> ผมก็ขี่ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ แล้วแต่อารมณ์มันไง เออ บางทีมันก็ดี บางทีมันก็ไม่ดีนะ ดู แป๊บมันแซงแล้ว เบา นี่ นี่สวย รอบนี้ เข้าลายสวยหน่อยดิ อืม ไป นั่น เบา มา เบา อืม ไป แรงทางตรง มันเข้าลายไม่ได้พี่ เบา อืม อืม เอ้ย อืม สองจุดห้า เอ้ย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  อ่ะ เวลา มันต้องเอาขาลงแล้วขึ้นมา พอกดเบรกก็มัน มันก็ขาลง อืม เปลี่ยนวิวดิ นี่ วิวโกโปรไหม โอ้สั่นเว้ย อืม อืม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  เบรกตัวโกงอ่ะ อะไร เก็บสะสมประสบการณ์นะครับ ไม่เน้นชนะเน้นประสบการณ์ เข้ามาไหม Leaderboard ร้อย ร้อยหนึ่ง สองนาทีสี่วิ โอ้ ต่างกันเยอะ ดู อ๋อ เขาใช้ยางซอฟ เดี๋ยวจะต้องลอง ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ เอาเจ้า ZX สิบ อาร์ ไปวิ่ง Time Trial นะครับ ที่ Monza Circuit ประเทศ Italy นะ ฝากไปยังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สามารถเข้ามาคอมเมนต์ติชมกันได้ เพื่อให้ผมสามารถนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเนื้อหา ต่อไปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ